สิบสี่ นะคะ กับ Yamaha mt-09 abs รถ สิบเก้าจากที่สิบ นะคะ บี เอส ซี มีด้วยราคาเริ่มต้นที่แสนสองหมื่นบาท
แสนสองเรียนเชิญค่ะ
ราคานี้ซื้อได้แสนสองเปิดได้เปิดเลยกดได้กดเลยขอบพระคุณมากค่ะสามศูนย์ศูนย์หนึ่งเป็นผู้เปิดราคาขึ้นมาซื้อได้ตามนายได้มากกว่าราคามีมากกว่านี้ราคานี้เรียนชนะซื้อต่อกฎหมายนะคะแสนสองหมื่นราคาไปต่อไหมคะคู่แข่งมีไหมหากมีมากกว่าราคานี้เรียนชนะซื้อต่อกฎหมายสองพันราคาเปลี่ยนขอบพระคุณมากไปต่อราคาได้แสนสองหมื่นสองพันราคานี้ไปต่อกฎหมายนะคะหนึ่งสองสี่ซื้อใหม่ต่อบิดต่อแสนสองหมื่นสี่พันเลือกของออนไลน์หนึ่งสองสี่ราคาไปต่อแสนสองหมื่นสี่พันแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนับสองหนึ่งสองราคาไปต่อซื้อต่อบิดใหม่หนึ่งสองหกแสนสองหมื่นหกพันนับหนึ่งหนึ่งสองแปดราคาไปต่อหนึ่งสองแปดสามศูนย์แสนสองหมื่นซื้อต่อไปต่อแสนสามหมื่นบาทแสนสามหมื่นนับหนึ่งแสนสามหมื่นนับสองซื้อได้ตามนายได้มากกว่าเชิญค่ะสองพันราคาเปลี่ยนแสนสองหมื่นสองพันแสนสองหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสองพันนับสองซื้อต่อไปได้หนึ่งสามสี่แสนสองหมื่นสี่พันแสนสองหมื่นสี่พันนับหนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนับสองแสนสามหมื่นสี่พันออนไลน์ไปต่อไปต่อก็ได้แสนสองหมื่นสี่พันหกพันหนึ่งสามหกแสนสามหมื่นหกพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันนับสองหนึ่งสามแปดไปต่อบิดราคาหน้าหนึ่งสามแปดแสนสามหมื่นพันนับหนึ่งแสนสามหมื่นพันนับสองหนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสี่ศูนย์แสนสี่หมื่นแสนสี่หมื่นนับหนึ่งแสนสี่หมื่นนับสองมากกว่านี้เชิญนะแสนสี่หมื่นออนไลน์ซื้อต่อบิดต่อราคาหน้าแสนสี่หมื่นหมายเลขสามศูนย์ศูนย์สองพันไปต่อแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันนับสองแสนสี่หมื่นสองพันล้านซื้อต่อบิดต่อราคาหน้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันสามศูนย์น่าจะส่วนไปต่อบิดใหม่นะคะหนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันบาทนับสามขายค่ะ
ออนไลน์ น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง น้ำหนึ่งน้ำสอง น้ำหนึ่ง สอง น้ำหนึ่ง สอง น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง น้ำสอง น้ำหนึ่ง สอง น้ำหนึ่ง น้ำสอง ตลกขายที่ราคา หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทค่ะอะไรได้ไปหมายเลข สามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ สามศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ ประมูลได้ไป หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพัน บาทขอบคุณนะคะ